ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับผมคุยกับแฟนๆรายการมาหลายเรื่องหลายราวโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ผมเปิดหัวสัปดาห์ด้วยหนาวนี้ต้องรู้อะไรผักหวานชะอมตำลึงกุหลาบถั่วฝักยาวมะม่วงทุเรียนเงาะ นะว่าโรคที่มารบกวนแมลงที่มารบกวนนั้นมันมีอะไรบ้างใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมจากนั้นก็บอกมา คราวนี้วันนี้เราจะมาตอบคำถามแฟนๆรายการกันนะครับ เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้มานานพอดีมีแฟนรายการก็ถามมาบอกว่า อาจารย์ครับ ตั้งแต่ผมใช้ คาบาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดพ่น ทางใบหนอนไม่มากวนเลยตอนนี้ต้นไม้งามมาก อยากถามว่าเวลาจะเอาผลผลิต ไปรับประทานต้องล้างน้ำหรือเปล่าครับนี่คือคำถามจากแฟนรายการ เรามาอธิบายความกันเสียก่อน นะว่าคาบาริล แปดสิบห้า คืออะไร อันนี้เป็นชื่อสามัญ นะชื่อการค้าก็อาจจะมีชื่ออื่นๆในสมัยก่อนเราก็เรียกว่าเซวินนะฮะอันนี้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลงชนิดที่เราฉีดลงไปแล้ว นะก็ ถ้าหนอนมากัดกินใบ มันก็จะกินเอาสารเนี่ยเข้าไปด้วย แล้วก็ไปทำลายทำให้หนอนเนี่ยตายหนอนก็ไม่ค่อยมีนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสารที่เรียกว่า พื้นๆ เหมือนอย่างกับเราจะพูดว่าเป็น เหมือนยาพาราเซตามอลอะไรอย่างนั้นแหละ แต่ความจริงหมอก็บอก เอะอะไรกินยาพารามก็ไม่ดีนะแต่ว่าอันนี้เทียบกันระหว่าง คนที่กินยากับคนที่ใช้ในแวดวงการเกษตรเพราะอะไรครับเพราะว่า พิษภัยและก็อันตรายของเขาเนี่ย มันไม่เยอะ นะถ้าเทียบกับเกลือ กับน้ำตาลเนี่ย ช้อนต่อช้อนเนี่ย คนกินเกลือตายก่อนน้ำตาลตายต่อมา <laughs> คาร์บาริล ตายตามมาทีหลังอันนั้นแต่มันก็ไม่มีใครที่จะเอามานั่งตักกินเข้าไปในปากไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด แต่ผมเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าค่า แอล ดี ห้าสิบ นะมัน มันเขาว่ามันอันตรายไม่เยอะ ทีนี้ที่ท่านถามบอกว่าเมื่อเราฉีดไปแล้วประมาณกี่วันจึงจะเก็บผลผลิตมาได้ พี่น้องครับ อันนี้ผมขออนุญาต ขยายให้กว้างขึ้นไปหน่อย ว่าทุกครั้งที่ท่านจะฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นคาร์บาริลจะเป็นสารชนิดไหนๆแล้วแต่ ท่านต้องอ่านต้องดู ว่าสารชนิดนั้น เขาบอกว่ามันจะมีฤทธิ์อยู่กี่วัน เขาเรียกมีฤทธิ์ตกค้างอยู่กี่วัน นะแต่อย่างคาร์บาริลนี่ผมว่าเจ็ดวันก็โอเคแล้ว นะถ้าสมมติว่าเขาบอกสารนี้มีฤทธิ์อยู่ประมาณเจ็ดวัน เราก็ควรจะเก็บผลผลิต หลังเจ็ดวันหรือถ้าเอาชัวร์ๆก็สิบวันไปเลย นะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าสารนี้มีฤทธิ์อยู่ สิบสี่วัน เราก็ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังฉีดพ่นไปแล้ว นะสิบห้าวัน เราจึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยนำเอามา ใช้ประโยชน์ต่อไปได้เพราะว่าจะไม่มีพิษตกค้างของสารเคมีเหล่านั้นอยู่แล้ว สารเคมีที่เคยมีฤทธิ์ยาวมาก คือหนึ่งเดือน คือสารคาร์โบฟูราน ซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่ได้มีการนำมาให้ใช้แล้ว นะฮะเพราะว่ามันตกค้างนานแล้วเขากลัวว่า คนที่ปลูกพืชอายุสั้นอย่างผักบุ้งจีนเนี่ยเก็บเกี่ยวได้ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ถ้าเอาไปใช้เนี่ยมันจะมีพิษตกค้างหลงเหลืออยู่ อย่างนี้นะฮะเราก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใช้แล้วเพราะฉะนั้นส่วนมากเนี่ย เดี๋ยวนี้สารเคมีก็จะอยู่เจ็ดวันสิบห้าวัน นะเอาชัวร์ๆก็สิบห้าวัน นะครับเจ็ดวันสิบสี่วันนะฮะแต่ชัวร์ๆก็สิบห้าวันแต่โดยทั่วไปเนี่ยเจ็ดวัน นะครับ ทีนี้ที่ท่านถามบอกว่าจะเอาผลผลิตไปรับประทาน ต้องล้างน้ำหรือเปล่า ยังไงก็ต้องล้าง ถึงท่านไม่ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ท่านก็ยังต้องล้าง ทำความสะอาดผลผลิตที่เก็บไปอยู่ดี นะฮะ ทีนี้ ไอ้คำว่าล้างเนี่ย ถ้ากลัว พิษภัยของ สารเคมีตกค้าง นะครับ เราก็ ต้องล้างโดยใช้หลายอย่างล้างเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังต่อไป แต่ว่าการที่ผมบอกว่ายังไงก็ต้องล้าง ถึงคุณไม่ฉีดสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเพราะผลผลิตที่ได้มาเนี่ย มันมีฝุ่น นะมันมีฝุ่นมันมีซึ่งในฝุ่นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมฮะแล้วก็ ที่สำคัญบางครั้งเนี่ย หลายคนไม่ได้ใช้สารเคมีแต่ใช้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์อะไรก็ไม่รู้หมักหมมกันมา อีลุงตุงนางไปหมด มันก็อาจจะมีจุลินทรีย์ที่เป็นโทษกับร่างกายเนี่ย นะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยท้องเสียได้เพราะฉะนั้นผลผลิต ผมเนี่ย ชอบบางทีเวลาดูข่าว หรือว่าคนที่เขาทำรายการเกษตรเข้าไปในสวนไปเด็ดมาจากต้นเสร็จแล้วก็กินเลยเนี่ยผมบอกไอ้พวกนี้นี่มันไม่รู้ตัวเลย ว่ามันไม่ได้มันไม่ควร อย่างน้อยคุณก็ต้องเอาไปล้างก่อนอยู่แล้ว นะแต่ทีนี้การที่เราล้างถ้าเรากลัวสารเคมี นะเราก็ เอา ล้างน้ำไหลผ่าน หมายความว่าไงเอาเอาผลผลิตมาเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำก๊อก ไหลผ่าน นะแล้วน้ำไหลผ่านมาน้ำไหลอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็ไหลชะล้างไป นะฮะก็เป็นเวลาอย่างน้อยก็สักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็บอกโอ้อย่างนี้ก็เปลืองน้ำแย่ใช่ครับเปลืองน้ำแย่ นะฮะเราก็เอาน้ำนั้นรองเก็บกับเอาไปใช้ประโยชน์รดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆต่อไปก็ได้นะหรือท่านจะใช้ด่างทับทิมอันนี้ก็ง่ายที่สุด <coughs> นะครับ อาจจะเป็นพืชผักผลไม้อะไรถ้าจะกลัว ความสะอาดทั้งหลายก็เอาด่างทับทิม หรือจะเป็นน้ำเกลือนะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆเพราะฉะนั้นสรุปความว่าต้องล้าง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็มี สารป้องกันกำจัดแมลง นะที่เป็นพวกที่ เรียกว่าสารอินทรีย์ ผมยกตัวอย่างเช่น พรีแอม หรือจะเป็นคิวเวต ซึ่งเป็นสารที่เขาสกัดมาจากผิวส้ม แต่ว่าไม่ใช่คุณไปเอาผิวส้มมาแล้วใช้ได้เขามีเทคโนโลยี นะอย่างเงี้ย ฉีดไปปั๊บ แล้วก็คุณจะเก็บผลผลิตไปกินเลย ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรครับ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าสารอินทรีย์เพราะฉะนั้นมันจะมีสารอินทรีย์ป้องกันกำจัดแมลงสาร เคมีป้องกันกำจัดแมลง ทีนี้ในสารอินทรีย์เนี่ย แต่ผมว่าถึงจะเป็นสารอินทรีย์ยังไงก็ควรที่จะแม้ว่ารู้ว่าปลอดภัยก็ควรจะต้องล้างด้วยเหตุผลที่บอกมาแล้วข้างต้น ทีนี้ถ้าเป็นกรณีสารเคมีที่เราฉีดพ่นเนี่ยอย่างกรณีที่มีข่าวออกมาโอ้ยพบสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในองุ่นองุ่นอย่างนี้อย่างนั้น ออกมาก็ชาวบ้านก็เจ๊งเลยแม่ค้าก็เจ๊งเลย แต่ปรากฏว่าพบ แต่มันไม่อยู่ในปริมาณที่จะเป็นอันตราย นะครับมันเหมือนในฝุ่นละอองในอากาศเนี่ย เราไม่ได้หมายความว่าในอากาศมันบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าค่าฝุ่นละอองมันไม่เกินค่ามาตรฐานที่จะใช้หายใจได้ นี่ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางองค์กรเนี่ยออกข่าวมาแล้วออกไม่หมดบอกไม่หมด นะมันมีสารเคมีตกค้างแต่ตกค้างอยู่ไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย ไอ้ยังไงก็ไม่เป็นไร แต่ คำถามที่ตอนท้ายที่บอกต้องล้างยังไงก็ต้องล้าง นะด้วยเหตุผลกรณีอื่นๆเพราะฉะนั้นความไม่ปลอดภัยของผลผลิตเนี่ย มันก็จะมีความไม่ปลอดภัยที่เกิดจาก สารเคมีตกค้างความไม่ปลอดภัยจากจุลินทรีย์ปนเปื้อนหรือจะเป็นสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยอื่นๆที่ปลอมปนเข้ามานะเราก็ควรจะล้างทำความสะอาดแม้ที่ไหนถ้ามันสะอาดสว่างสงบ รับรองว่าแจ๋วเลยครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร